สวัสดีครับผมก็อยู่กับช่องของ PS5 นะครับ เย้ อ้าว นี่เรากำลังเดินทางกลับบ้านกัน หลังจากที่ฝนตกตอนกลางวันนะแต่เมื่อเช้าคือแบบแดดแรงมาก แล้วมาฝนตก มาสลับทับเชื้ออย่างนี้ เป็นหวัดสิครับอย่างนี้เนี่ย โอ้ย แล้วยิ่งมีโรคภัยมาอีกเรื่อยๆ แล้วช่วงนี้แบบมาอะไรกันเยอะแยะครับโรคภัยเอ๋ย โควิดก็พอแหงมาเจอไอ้โรคอะไรอีกอ่ะ โอ้ GS โอ้คาเฟ่นี้ยังไม่ได้เข้าเลย
Wow.
โอ้วันนี้คนออกมาวิ่งบึง รอบบึงเยอะมากเลยนะ มาวิ่งที่บึงเยอะมาก อากาศมันดีอะเนาะเป็นผมผมก็ออกมาวิ่งนะถ้าผมอยู่ในเมืองเนี่ยนี้บ้านผมอยู่นอกเมืองไง แต่ก่อนก็ออกมาทุกวันแหละ ขับรถ คันเล็กออกมามันติดกล่องไงมันมีแหลกไง เดี๋ยวคันนี้ผมจะติดแหลกบ้างนะแต่ไม่รู้จะติดแหลกตอนไหน ตามงบประมาณไปก่อน แหลกก็ 1,100 ก็มีค่าส่งนู่นนี่นั่นอีกก็ 1,200 1,300 สักไป แหลกเนี่ย ตัวกล่องไม่ต้องมีกล่องอยู่แล้วต้องการแค่แหลก โอ้อัพอันดาว โอ้ยเห็นแล้วก็อยากติดกับเขาเนี่ย พี่ชะลอตั้งนานแต่พี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวก็ไม่ถูกนะครับ โอ้ ว้าวสาวโอ้ยสาว น้องนักศึกษา โอ้ ถนนตรงนี้น่าจะบูรณะซะหน่อยนะ ทำถนนคืนเดียวก็ได้ลาดยางมะตอยเฉยๆก็ได้ ให้มันเรียบๆแหม ไปทางไหนดี ตรงหรือเลี้ยว ข้างหน้า20ใช่ปะตรงนี้ถ้าไปเราก็อาจจะเสี่ยงติดไฟแดง เพราะฉะนั้นเราตรง เราจะตรง ไปทางนี้ก็ดีนะ แต่มาทางนี้คือ เราเห็นไฟแดงแล้วไง ตรงไปก็เลี้ยวกลับบ้านเลย โอ้เลี้ยวขวากันหมดทุกคันเลย โอ้ โอ้โตโยต้าสปอร์ต สวยนะ อ้าว มาตรงนู้นก็เขียวเหมือนกันนี่หว่าแต่เราเลี้ยวตลอดทาง อันนี้ก็แค่ขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานชิวๆนะครับ โชคดีที่อย่างหนึ่งที่ว่าฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกนี่คือแบบโอ้ย ชุ่มฉ่ำแน่นอน วันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <coughs> โอ้ยถึงกับไอเลย กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม ให้ได้ถึงฝั่งฝันเร็วๆด้วยนะครับผม ขับรถชิวๆกลับบ้าน ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย